จอกนี้เพื่อเตี่ย
ดูนะ จอกนี้ไม่ต้องเพื่อใครเพื่อกูเนี่ย
ไป
กะว่าแบบ หมดกระเพาะ
เดี๋ยว <laughs> มึงก็เอาขึ้นมาดมดิ เป็นไงวะ
เออจริงๆ
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือกัญชากรุณาดูดก่อน แล้วค่อยดูนะจ๊ะอาฮิอาฮิอาฮิ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BullyChip
แย่ แย่เฉยไม่มีแย่อะไร
อ๋อ
แย่เฉย
รายการ BullyChip เป็นรายการเกี่ยวกับวัยรุ่นที่แบบขี้สงสัยแล้วกัน
ใช่ทำยังไงก็ได้ให้แม่งโดนบูลลี่อ่ะ
สงสัย ใช่ขี้สงสัยในเรื่องต่างๆแล้วกัน
อย่างนั้นแหละ อืม
แล้วทีนี้เอาสิ่งต่างๆนั้นมาแค่สงสัยก็คือการ
ใช่
ทำทดลองให้คุณดูเหมือนรายการที่เรากำลังจะพูดถึงในตอนนี้ก็คือรายการ
ถูก
Bully Lab
ใช
รายการที่ทดลองสิ่งที่แบบเราสงสัยว่า
่ อ่า
อันนี้มันน่าจะกินกับนี้ได้ไหมนี่มันจะทำกับนี้ได้ไหม
อือฮึ
มาผสมรวมกันดูแล้วทดลองให้ทุกคนดูว่า มันใช้ผลได้จริงไหมแล้วก็บอกทุกคนต่อไปว่าใช้ได้ไม่ได้ถ้าใช้ได้ก็ใช้ต่อได้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปการทดลองวันนี้เรา
อ่าฮะ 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 มา
มีทฤษฎี3อย่างแล้วกันเกี่ยวกับน้ำปานะแล้วกัน
อือฮึ
แต่พูดออกสื่อไม่ได้
yeah
เป็นน้ำปานะ3วิธี
เฮ้
วิธีที่1อะไรบอกคุณผู้ชมไป
อะไรวะ อ้าววิธีที่หนึ่ง
วิธีที่หนึ่ง วิธีหนึ่ง
อาหารเช้าสำหรับคุณนี่จะกินเป็นนมใช่ไหม แต่ของพวกเรานี่ปานะครับจะทดลองให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง
เอาไปกินได้ไหมไปกินได้ไหม
ผสมไปเลย
อันที่สอง
อันที่สอง เชิงกับแก้ม
เอากับแก้มไง
แต่ ถ้ามันกินธรรมดาไปมันก็ปั่นไหม
ปั่นเลยเอาปั
ปั่นแม่งได้ไหม่
นรวมกัน
มันก็เมาผสมส่างดิ
กันรวมกันไงเอามารวมกันเลยแล้วเราเคี้ยวทีเดียวเลย
โอเค
อันที่สาม
อันที่สามก็ ปั่นอะไรดี
ปั่นใส่ข้าวผัด
จริงเหรอ
กินเลยจะได้แบบไม่ต้อง ดื่มก็เคี้ยวไง
นี่พูดมาเนี่ยกูสั่งเลยเนี่ย
เอาปั่นใส่ข้าวผัด
สองอย่างเนี่ยเมาสองอย่างนี้เมานะ
เราเริ่มไล่จากระดับแบบ ง่ายกลางๆแล้วก็ยากไง
ไอ้มันอะมันยากอยู่แล้วมันยากอยู่แล้ว
ไอ้มันอะ
มันนานมันยากอยู่แล้วไง มีไหมใครที่ไหนเอาน้ำปานะเนี่ย
ก็ไม่มีไง ไม่มีไง
มาปั่นใส่ข้าวผัด
ก็นี่ความสงสัยของเราไงเกิดความสงสัยแล้วก็คือมาทำไงถึงเกิดรายการนี้ขึ้นมานะครับผม
ขออย่างเดียว พวกมึงอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ดูก่อนนะ
ผมแม่งอร่อยจริงว่ะไอ้เหี้ยข้าวผัดนี่ร้านไหนวะ
นี่เดือน
หน้าบ้านไหนเนี่ยไอ้ตามใจปากกันนะ
เราจะปากแล้วกูไม่กินแล้ว
แม่งปากดีอะ
ไม่ได้ซื้อนาน
ไอ้สัตว์ได้กูแต่แบบมีเรื่องกับเขาไอ้สัตว์
กูไม่ได้ซื้อนานไง
ร้านไหนวะจะไปซื้อ
เราจะเดือนไง
ที่ผมสั้นๆนะ ที่แกชอบขี่เวฟใช่ไหม
ไม่ใช่ปั่นจักรยาน
ที่บ้านแก2ชั้นนะ
ชั้นครึ่ง
คนที่บ้านอะไรชั้นครึ่งกันแบบไหนอะถามจริงอะ
เอาแกยังไม่มีตังค์ทำต่อชั้นที่สองไงทำก่อน
อ๋อก็คือทำไปชั้นเดียวก่อน
ทำก่อนชั้นครึ่ง
ไอ้ที่ลูกชายแกไว้ผมยาวนะ
แกมีลูกสาว
ไอ้ลูกสาวแกชอบปั่นจักรยาน
ไม่ใช่ลูกสาวเป็นทอม
เอาเลยไอ้ผมสั้น
ผมยาวดิ เป็นทอมที่ชอบไว้ผมยาว
แต่ว่าผมยาว
กูว่างงอยู่
ที่ชอบใส่เสื้อสีขาวนะ
สีดำ
เหรอไอ้ที่บ้านแก
มึงเคยเห็นเขาไหมเนี่ย มึงถามเหี้ยอะไรเยอะขนาดนี้
หมวดทดลองหมวดที่หนึ่ง ทาดา อุปกรณ์นะพร้อมใส่นะ
ใช่
นี่
อันนี้คือวัตถุดิบหลัก
วัตถุดิบ อุปกรณ์พร้อม
คือเรานี่จะแกะถุงมาปุ๊บแล้วเอาวัตถุดิบข้างในทิ้งแล้วก็เอานี่ใส่แล้วก็เทเบียร์ เฮ้ย
กูกำลังฮากับไอ้เหี้ยตัวโกงทิ้งกันนี่อยู่
แล้วก็เอาน้ำเก๊กฮวยเทลงไป
อันนี้เดี๋ยวเรามาลองทดลองกันเลย มาเปิดเลย
ได้มา อันดับแรก
มันเหมือนนี่นะ ไอ้กลิ่นมันเหมือนไอ้นี่ว่ะไอ้เม็ดทานตะวันอะ
อ่ะฮะ
ชิมดิ
อร่อย
ชิมไหมเนี่ย
อร่อยนะ รสชาติที่แบบไม่ได้กินนาน
อร่อย
โคตรนาน
ใช่ไร
แล้วก็เอาไอ้ข้างในทิ้งไป
เดี๋ยวเหี้ย
นะ
บ้าเปล่าเดี๋ยวนี้
โอเคครับผม หมดเลยไหม
ครึ่งหนึ่งพอ นี่แหละ
ต่อไปก็เก๊กฮวย
โอ้ยแปลกๆนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินเลยนะในครั้งแรกชีวิตแล้วเนี่ย
ลองดูครับว่า ถ้าเราเทมันลงไปแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง
อาจจะมีเสียงปะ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 มาก็ได้มันประทัดแตกอะ
ใช่ใช่ ลองดู
ไป เฮ้ยซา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 เฮ้ยซาว่ะ
เอาน้อยๆก่อน
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวเราขอดมกลิ่นก่อนได้ไหม เดี๋ยว <laughs> มึงก็เอาขึ้นมาดมดิ เป็นไงวะ
กินแรงอยู่กินแรงอยู่
มันก็กินปกติเฮ้ยเดี๋ยวแต่มันกบด้วยโกโก้อ่ะลองชิมดูลองดมดู
ใช่ สักพักโกโก้กบนะ
โกโก้กบ เป็นไง
นี่ได้นะ
คือรสชาติโกตอนแรกอ่ะกินน้ำปลาหน้ามันออกมาก่อนใช่ไหมพอสักพัก
ดูสีดิ
เนี่ย
สีหายด้วยเห็นไหม
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วทุกคนเห็นไหม
กินแทนนมได้เว้ยเฮ้ยหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ก็ทดลองให้ทุกคนดูไง
ทดลองก่อนทดลองก่อน
อ่ะเราลองชิมดูก่อนเนี่ย
เนี่ยดูสีดิ
สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วทุกคน
เห็นไหม เห็นไหม
อ่ะทุกคนดูดิ
สีเห็นไหม
เนี่ย
ดูดิดูสีดิใช่เลยนะ
มันเริ่มเปลี่ยนเนาะ
ใช่ใช่
จากตอนแรกกลิ่นมันออกมาเยอะนะทีนี้มันไม่มีกลิ่นละ กลิ่นโกโก้มันออกมาแทน
นะครับทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราอยากรู้ว่า เทลงไปเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไง
นั่นแหละคือสิ่งสำคัญ
อยากรู้เราต้องชิม
เอาน้ำเลยน้ำเลยตักน้ำเลยสดดังสวบให้ทุกคนให้เห็นนะ ทุกคนดูนะ 3 1นับถอยหลังพร้อมกันนะ3 2 1ไป มันมือสั่นนะ เฮ้ยอย่าสั่นดิอย่าสั่นดิ เป็นไง
ลอง
จริงอะ
ลอง เหรอ
เฮ้ยเอา <laughs> เอาดีได้ไม่ได้บอกได้บอกได้ไม่ได้บอกก็ได้
มึงกินก่อนให้อธิบาย
ไอสัตว์สู้แรงเลยไอ้เหี้ย นี่นะ
เป็นไง นี่นะ แรกมันจะเป็นอย่างงี้ รสชาติของมันอะ รสชาติเหมือนเดิมเว้ย รสชาติช็อกโกแลตเนี่ยกบไม่ได้เลยจริงๆ เอาตรง เมนูนี้ไม่ได้ครับทดลองนี้ไม่ผ่าน กินต่อไหม
แล้ว
จริงๆ
เอ้ยมัน คือจริงๆอ่ะเอาตรงๆนะจริงๆอ่ะคือมันได้เว้ย คือแบบ ไอเนี่ยมันได้แต่ว่ากลิ่นของน้ำปาน่ามันแรงไป
ใช่
กลิ่นมันแรงไปแล้วมันแบบ
ไม่ใส่นิดเดียวเนี่ย
นี่ใส่นิดเดียวนะมัน กระชาก กลิ่นมันแบบโต้กลับแรงเกินไปสรุปแล้วครับเมนูนี้ ถือว่า ไม่ผ่านนะ โอเคเดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปดีกว่าไป โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่
สองแล้วครับผม
2 เริ่มปรับเร็วขึ้น <laughs> นี่มีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาคือเครื่องปั่น
นี่ขนาดง่ายนี่ยังกินไม่ได้เลยเนี่ย
นะ เอานี่อาจจะกินได้ก็ได้ใครจะไปรู้
เออเว้ย
นี่คือมะม่วงเปรี้ยว
เก๊กฮวยรสชาติเปรี้ยวเว้ยใครจะไปรู้
เปรี้ยวจริงไม่จริงนังผมบอกเลย
ใช่
พร้อมที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการทดลองแล้วหรือยัง
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วไป ขั้นตอนแรกนะครับใส่เฮ้ยใส่แค่มะม่วง
มะม่วงเอานี้ไม่เอาใช่ไหม
<laughs> ไม่เอา
เดี๋ยวมึงก็ไม่บอกกู
มีเก็บบอกไม่ทันนะใส่มะม่วงไปก่อนนะ
ขั้นตอนที่สอง
ใส่น้ำปานะนะคะคุณผู้ชม ไป ไม่ต้องเยอะหรอกนั่นแหละพอดีอ่ะโอเค ฟองฟอดเลยทีเดียว
ชาติ
ระหว่างเยี่ยวกับน้ำปานะมึงอะไรฟองเยี่ยวกัน
ก็เยี่ยวกูฟองเยอะกว่า
อันนี้ผมไม่รู้นะมีอันนี้เคยกินมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคยครั้งแรกในชีวิต
ว่าก็เป็นครั้งแรกของใครๆหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่
กูก็ไม่เข้าใจว่าคิดได้ยังไง
โอเคมาเริ่มกันเลยไป
กลิ่นลอยเลย
จริงอ่ะจริงอ่ะ ไว้ที่กลิ่นแมงลอยออกมาเลยคือกลิ่นมะม่วงไม่มีแล้วอ่ะ กินได้ไงวะไอ้สัส โอ้ยเหี้ย
ยกเลิกได้ไหม
มาทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย
นี่นะครับผม
ลองลิ้น ให้คุณผู้ชมดูดิ นี่ทุกคนนะนี่นะ
เอาโชว์
นี่นะครับ อันนี้คือฟองมันนะ อันนี้ด้านล่างนี่คือมะม่วงนะด้านล่างนี่นะตรงนี้นะ
ใช่
ส่วนนี้นะทุกคน โอเคมา เราขอดมก่อนได้ไหม
ไม่ต้องดมแล้วกลิ่นมันมาขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวดมให้คุณผู้ชมก่อน โอ้กลิ่นมันสำหรับผมนะกลิ่นมัน
กระเบียร์ปกติอ่ะ
เฮ้ยพูดไม่ได้ไอ้สัส
ก็น้ำเก๊กฮวยปกติอ่ะ
กลิ่นมันแต่ว่ากลิ่นมะม่วงมันดีกว่าเว้ยกลิ่นมะม่วงมันมาแรงกว่าน้ำปานะใช่ไหม เหมือนกันไหม เอาไอ้เหี้ยคือปั่นแก้วเดียวกันมันทำไมคนละอย่างวะ
ถ้าคิดดีๆก็เหมือนน้ำมะนาวปั่นอ่ะ
เออใช่ใช่
น้ำมะนาวปั่น
อันเนี้ยแก้วมึงอันเนี้ยแก้วกูหาย เรามาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง มาชน ไปทุกคน
หนึ่ง
ดิ้ง จอกนี้เพื่อเตี่ย
ดูนะ จอกนี้ไม่ต้องเพื่อใครเพื่อกูเนี่ย
ไป เฮ้ยกินได้ป่ะเฮีย
ดีป่ะเฮ้ยดีดีดี
ดี อันนี้ดีอันนี้โอเคเลย
ไอ้กลิ่นไม่ดีแต่รสชาติดี
ไอ้ แต่มันกบความเปรี้ยวว่ะ
เปรี้ยวเลย
เฮ้ยเนี่ยอันนี้โอเคนะอันนี้โอเคนะเฮ้ยอาจจะเปิดเมนูใหม่ให้กับใครหลายๆคน
ต่อไหม
ปอกเพิ่มเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเบื้องหลัง
อันนี้อาจจะแบบเปิดเมนูใหม่ให้ใครหลายๆคนนะ
เฮ้ยอร่อยป่ะ
เฮ้ยอันนี้ได้นะไปลองทำดูนะ ถ้าใส่น้ำแข็งใส่เกลือใส่อะไรปรุงหน่อยนะโอเคเลย
เออเฮ้ยได้ป่ะ
อันนี้เราไม่ได้ปรุงอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ต่างรสชาติดีกันแล้วรส
ไม่ต่าง
เฮ้ยรสชาติดีกับพวกป๊อกอีกนะ ถ้าทำแบบดีๆอ่ะ
พอๆกัน ไม่ป๊อกก็มีเครื่องปรุงไงของเราคือไม่มีเครื่องปรุงก็คือ 2อย่าง
ใช่ ใช่ ใช่เฮ้ยอร่อยว่ะ
คนที่ดูอยู่อาจจะไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้
เฮ้ย ปีใหม่ทำได้นะเฮ้ยเหี้ย
พัฒนา ลองดูโอเครสชาตินี้
ผ่านเลย
ผ่านครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่ 3สูตรท้ายว่าจะเป็นไงไปโอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่ 3
ส่วนที่3ต่อไป สูตรที่แม่งแบบ
เฮ้ยอาจจะดีก็ได้ใครจะไปรู้
เนี่ย
ข้าวผัดนะหน้าปากซอยกินได้
ได้
อร่อยด้วย
ได้
มันนี่น้ำปานะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นไงมันจะเป็นยังไง
อ่ะก็ลองดู
แต่อาจจะเหมือนสูตร2เว้ย
อาจจะดีก็ได้ใช่ไหมใครจะไปรู้อ่ะ
สูตร 2 แล้วกินน้ำเก๊กฮวยด้วยอิ่มด้วย
ใช่ เขาเรียกอะไรนะกินใน2 in 1
ใช่
เอาลองเลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เอากี่ช้อนเดียว
เอา2 ช้อนชาแล้วกัน
หนึ่ง
จะปรุงมึงจะปรุงกันได้หรือไงเหี้ย
หนึ่ง
ไม่นับหนึ่งช้อน
ช้อนเมื่อกี้ไม่นับช้อนเมื่อกี้ซ้อม
อ๋อนี่แหละนับนี่แหละ โอเคพอ
สอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยสามกินเอง
นั่นแหละต้องใส่หิวใช่ไหมเนี่ย ข้าวก็กินแล้ว
แต่หลังจากนี้ไม่น่าหิวแล้ว
กินได้พอก่อนที่มึงจะไม่ได้กินอีกหลังจากนี้
ได้เวลาเข้าสู่ น้ำเก๊กฮวยที่เราต้องการ
นั่นแหละ
พัมพาดำพัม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 พาดำพัมพัม
พาม พาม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 ทำซาวเองด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาทำเสียง ก่อนเนี่ยเล่ามีเรื่องเล่าให้ฟังไหมสักเรื่องหนึ่ง
มี
ก่อนเทเนี่ย
เรื่องนี้มีอยู่ว่ามีราชาแสนรูปหล่อหน้าตาขี้เหร่หนึ่งองค์ เข้าป่าไป
เดี๋ยวนะ ราชา
พระชา
พระราชาใส่รูปหล่อขี้เหร่หนึ่งองค์ ตกลงมันหล่อแล้วมันขี้เหร่
เดิน ก็ตอนจบเป็นไงอ่ะ มันขี้เหร่ไหม
ก็มึงบอกว่า
อ๋อก็ตอนต้องกูเริ่มต้นว่าอะไร
ราชารูปหล่อขี้เหร่หนึ่งองค์
พระราชาแสนรูปหล่อ ขี้เหร่หนึ่งองค์
ตกลงมันรูปหล่อแล้วมันขี้เหร่
อ่ะหล่อ
โอเคมาไป
ทีนี้มันก็เดินเข้าไปในป่าเจอคนแคระทั้งเจ็ด
อืม อืม
เจอคนแคระทั้งเจ็ดปุ๊บมันก็เลยถามคนแคระทั้งเจ็ดว่าเจ้าจะไปไหน
อ่า
แคระทั้งเจ็ดเลยตอบว่าข้าจะเดินไปข้างหน้า
ตอบว่า
ข้าจะหาทางออก
อ๋อ
มันก็เลยจะถามหามันก็เลยถามพระราชาว่า
พระราชาหลงทางมันกันเถอะ
ใช่ไม่หลงไม่หลงไอ้คนแคระทั้งเจ็ดน่ะหลง
อ๋อ
มาเดินมาเจอพระราชาพอดี เดินมาเจอพระราชาพอดี
ใครหลงใครไว้เหี้ยกูเริ่มหลงมึงแล้วนะไอสัตว์ตอนเนี้ย
แล้วก็ทีนี้ นั่นลืมบทเลย นะเข้าสู่รายการต่อ กล่าวว่าแบบหมดกระเพาะ
เนี่ยนะ กินแม่งเหมือนอกหมาอะไรเงี้ย
คือแต่พ่อไง
จริง ไปลุย
กินเบียร์ล้วนๆกินน้ำเก๊กฮวยล้วนๆ
อ่ะ
ขอเวลาเอาวัตถุดิบก่อนแป๊บ
อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย เครื่องทุ่นเหรอเครื่องทุ่นหายใจเหรอ
เครื่องทุนแรงเครื่องรีด น้ำในกระเพาะ
กูว่าข้าวที่มึงกินเมื่อกี้ออกหมดแน่เลย
กูบอกแล้วว่ามึงอย่ารีบกิน อะไรโอ้ยเหี้ยมีไหมสาหร่าย
เอาเธอเทให้คนดูดีกว่า นี่นะตัวนะนี่คือขั้นตอนการปั่นเสร็จแล้วนะ เทใส่ภาชนะ รั่ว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 ยาย
สีแม่งเหมือน
เฮีย
น้ำพักปั่นเลย
น้ำสลัดผักสลัดปั่นนะสลัดปั่นนะ
ใช่ ใช่ โอ้ยเหี้ยมันน้อยสำหรับมึงมันน้อย เท่ากัน แก้วกูใหญ่
เอาแล้วมึงจะเหลือไว้ทำเฮียนะใส่หมดกระเทือนแล้ว
ใช่
เอาเนี่ยช่วยกันกินไป
กระเทยละเอาช่วยกันกินไป
เอาจะได้เก็บหมดได้หมดกันไป อย่ามันโจ๊กเลยสัส
เออความคิดเดียวกันเลย
ไง แต่กลิ่นไม่เหมือน <laughs> แต่กลิ่นเนี่ยไม่ใช่ บอกนะกลิ่นแย่มากตอนนี้นะถ้าแบบเอากลิ่นตรงเนี้ยโยนให้ทุกคนได้ดูแล้วคือแบบ
ขอเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ เฮ้ยนี่เครื่องปรุง
เออเอาเท่านั้นนะเออเดี๋ยว อาจจะดีขึ้น อาจจะดีขึ้น คนเท่านั้น กลิ่นดีขึ้น <laughs> มึงเชื่อกูตอนนี้พระเจ้าเชื่ออะไรมึงไม่ได้หรอก
ไม่กูสวดถึงแม่กูให้แม่กูขึ้นพาให้แม่กูพาไปโรงพยาบาลด้วย ก็โจกอ่ะ
คิดว่ามันเป็นโจ๊กอ่ะคิดว่ามันเป็นโจ๊ก ไอ้เนี่ย คือแบบ ไอ้เหี้ย โอ้โห จริงปะเนี่ย เอาขึ้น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  เล่นเยอะเล่นเยอะ ไม่ไหวเพื่อน หมดเอาสารข้าวเช้ากู ไอ้เหี้ยเพิ่งแดกข้าวไปด้วย กูบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน เป็นไง
โจ๊ก โจ๊ก
โอ้ยตาแดง นี่แค่โจ๊กว่ะไอ้เหี้ย เท่าไหร่หรอกจริงอ่ะ
โจ๊ก
เหมือนแดกอ้วกตัวเองอะ มันอ้วกออกมาแล้วเอาอ้วกมากินต่อ
กะว่าแบบหมดกระเพาะ เฮ้ย
สูตรนี้นะบอกเลยไอ้ผ่านละทุกคน
อย่าหาทำเลย ไม่ได้เลย
โอ้ยเฮีย
ทั้งรสชาติและกลิ่น ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ
คือบอกตรงนะ เหมือนกินอ้วกตัวเองอ่ะ
เออ
คือเอาตรงนะพอกินปุ๊บมันสวนกลับมาเลย ผมพยายามจะกลืนนะเมื่อกี้
กำลังกลืนเนอะ
กูจะกลืนเลย
เหมือนดันนะ
แม่งดันออกมาแบบกูจะกลืนอ่ะกูพยายามแบบฝืนที่มันจะกลืนลงไปอ่ะแล้วมัน
แม่ง
พุ่งออกมา
สางเลยสัส
โอ้ อันนี้ไม่แนะนำนะ สรุปนะไอการทดลองอะไรวิธีที่3เนี่ยคือไม่ผ่านนะทุกคน
ไม่ไหว
อย่าไปทำนะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
ดูพวกเราบูลลี่ทำดีกว่า
กินปกติเถอะเชื่อกู
ใช่
ไป
จากการทดลอง3วิธีนะวันนี้ก็มีวิธี2ที่ดีที่สุด
อ่า ใช่
สำหรับเรานะสำหรับผมนะ
วิธีที่หนึ่งสำหรับกูนี่วิธีที่หนึ่งก็คือของผมนี่นะคือเทมาปุ๊บ
กินน้ำปานะ
กินน้ำปลาหน้ามันลอยมาก่อนปุ๊บแล้วทีนี้โกโก้คั้นมันไปกบเว้ย มันไปกบกลิ่นและรสชาติ แต่พอกินเข้าไปปุ๊บ เก๊กฮวยชัดๆเออ
ก็ประมาณนั้นแหละนะวิธี 2นะโอเคสุดละ
ใช่ครับ อันนี้คือได้เลย
กินได้ถ้าใส่เกลือใส่เครื่องปรุงหน่อยโอเคเลย
ปั่นได้เลยทำขายได้เลยนะ
แต่วิธีที่ 3เนี่ยคือแบบโอ้โหเยี่ยสุดละ
โจ๊กนี่ดีโจ๊กนี่ดี
ผมว่าไม่ได้นะ
ไม่ไหวครับ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงตอนอ้วกมา
ถ้า ก็ ความรู้สึกเหรอก็ไปกลับไปดูเอาดิเนี่ยภาพกลับไปดูเอากะว่าแบบหมดกระเพาะ
อี
ใช่
วีแลบวันนี้ก็จะประมาณนี้นะอันไหนได้ก็เอาไปใช้อันไหนไม่ได้ก็ดูเพื่อความสนุกแล้วกัน
อืม ก็
อย่าไปคิดเยอะ
ใช่ก็ถ้าจะทำตามก็ให้ผู้ปกครองมันชี้แนะด้วยว่าควรทำไหม หรือว่าไม่ควรหรือเลือก
เจ้าผู้ปกครองมานั่งกินด้วย
อันนั้นก็ดีนะพ่อกินด้วยพ่อ
ก็ถ้าการกระทำหรือวาจาอะไรไม่สุภาพพวกเราสองคนขอกราบขอโทษไว้ณที่นี้นะครับผม
ครับผม
ถ้าเห็นอยากเห็นเราทำอะไรชอบเราแบบไหนก็
ใช่คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้
ชอบ
แล้วพวกเราไปอ่านแล้วเราก็มาทำตามแนะนำมาเลยอยากให้เราทำอะไรแบบไหนไงได้หมดเลย
อ่ะ ใช่ครับมันก็ไม่เชิงว่าแบบ สรรหาทุกอย่างเว้ยแต่อะไรที่มันพอทำได้พวกเราก็จะทำให้ดูเว้ย แต่อย่าเพิ่งบูลลี่กันนะไม่เอานะ
อะไรคิดได้ก็ทำ ไม่รู้บูลลี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นของเราโอเคสถานีก็ฝากคนจะชอบเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอเคครับผม
ให้ด้วยกันถ้าไม่ชอบก็ดูเฉยๆกัน
อืม
ดูเลย <laughs> ดูเอาความฮา
ดู อย่างเดียวไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้แต่ว่ากดติดตามไว้ก็ดี
ใช่ใช่สุดท้ายนี้เราสองคนขอลาไปก่อนไว้เจอกันในพีหน้านะสวัสดีจ้า เฮ้ย
สวัสดีครับ
เจ๋งว่ะเฮ้ยสวัสดีอ่ะอีกเลยเนี่ย
กูนักว่ายน้ำเก่า